ปลาส้มอะไรง่ายไหมปลาทูไข่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็กลับมาที่ครัวกลางร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากแล้วนะคะ
มาครับมาเหลืออะไรอีก
ก็มาถึงก็ทีมแม่ครัวก็ทำกับข้าวเสร็จพอดีแล้วไปกินข้าวกันนะคะ ไป
กินข้าวแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับไปนอนนะครับ
นี่ ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ พร้อมรับประทานนะคะ ไปกินข้าวด้วยกันนะคะ หอยปูที่เก็บมาได้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาน้ำมาใส่เนาะ ทีมชาวบ้านที่มาร่วมด้วยช่วยกันพัฒนานะคะ มาจ้า มากินข้าวก่อนจ้า กินและบอ โอ้ อ๋อทำงานแล้วค่อยกินเนาะ ตอนเช้ากินมาแต่เฮือนแล้วเนาะ โอ้ถือจอบถือเสียมมาด้วยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ อ๋อกาแฟเหรอคะ ต้องถามแม่ครัวค่ะ อ๋อจะได้ดีดดังๆมีกาแฟไหมคะ ไปสั่งที่ร้านกาแฟเลยค่ะ โอ้นะคะ ทีมชาวบ้านมาร่วมด้วยช่วยกันพัฒนานะคะ เสียหยานะคะ มือนี้เนาะ ไปะเราก็กินข้าวเราก็มาช่วยกันนะคะ กินข้าวก่อนนะคะ มาดูกับข้าวของเรานะคะ ง่าย ๆนะคะ ไข่ไข่เจียวนะคะ แล้วก็มีปลาทูปลาส้มทอดนะคะ
อืม
แจวปลาแดกค่ะ กับแตงนะคะอุ้ยสุดยอดเลยนะคะ ถ้ามีลวกผักเนาะ
แป้งมันเป็นรูปแบบนี้
ฮอดระบ่เฮ้ย
โอ้ยลืมเอาผักอันนั้นมา ผักคะน้าลืมเก็บมา
กินไม่เป็น
อุ้ยอร่อยดี
ขยาย
เป็นไง
มาค่ะกินข้าวกันก่อนนะคะเอฟ
ถุงดำอยู่รถแอนเออเพราะว่าดึงมาเขาใส่
ซี
มา
ถุงเลยเนาะเป็นบ่
เออเธอถุงเลย แล้วเราวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราโทรบอกเปียบอกเธอโทรไปสั่งแล้วเด้ออันเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเปียก่อน
โอเค โอ้ได้เดี๋ยวค่อยไปสั่งเขาเจ้าก็มัน
อืม
มันจะ เวลา
ขนาดถุงดำอยู่รถแอนนะแอนว่าอยู่เด้อแอนนะแอนอยู่ห้านอยู่บอก
พี่แอนกลับบ้านไหมอ่ะ
กลับบ้านแล้วบอกเออ
เห็นขับรถไปทางบ้านมันอ่ะ
เบิ่งดูเห็นอยู่บ่ถุงดำข้างห้องเขานะ เปลวอันเอสเอสอันเอสอันกาแฟเอสเพนเหลือเขาในที่บ้านเขามาเสียหญ้าซอย ลุงบ่ แล้วบ่นิดว่าเขาไปสั่งว่าเขาละเอาเพนเหลือ เออแล้วก็ยังให้ไปเอาโทรศัพท์อยู่ในเฮือนป้าอันมาเฮือนมากินข้าวก่อนก็ได้
เกี่ยวกันแล้ว
อยู่ในที่โกนะสองห้องแอนแล้วก็ของป้าอยู่ในเฮือน
จะไปกินมาวันไหน
ของสาวที่โกนะไทย
มันน่าจะเป็นวันเสาร์ครับผม
พรุ่งนี้เหรอ
อ๋อครับ
เดี๋ยวก็จะแซ่บ
อืม โอ้ยเนาะ
อันนี้มันยังเปรี้ยวอยู่ไหมจิ๊กโก๋
อืม
เราชอบกิน
ไม่เปรี้ยว
เปรี้ยวพอดีครับก็อร่อยครับ
อร่อย
แช่ตู้ไว้ไง
ปลาส้มมันยัง อร่อยมาก
โอ้ซื้อยโสมานาน
อืม
สองสามสองอาทิตย์ละมั้ง
อืม กัดพริกเข้าไป
หวานเจี๊ยบ
อืม อร่อย
เวลาก็เธอไปหน่อยยากเลย
อร่อยมาก
อันนี้สองคนกับมืดคงทำไม่ได้น่าจะรอลุง
ไม่ได้ไม่ให้ทำ ป้าลุงว่าไม่ให้ทำ
อืม
ไม่เป็นนั่นแหละ
เย้
อืมถ่ายคลิปให้จิโกถ่ายคลิปแล้วก็ช่วยน่ะ
ตามเงาเลย ตามเงา
อืม
ว่าเราจะไปไหนกันคอยรายงาน
ให้เปรี้ยวถ่ายช่องป้าแตน แฟมิลี่จิโกถ่ายช่องจิโกกับของจิโกด้วย ทำลุงบอกว่าไม่ทำ อืมอืม
มาชิมดิแซ่บบ่
กินได้อยู่ครับไม่อร่อยหรอก
ปลาส้มอร่อยยาก
อืม ปลาส้มจิโกไม่มีก้างนะ
ครับ
มันไม่มีก้างเลยนะ
คนแก่กินได้ไม่อันตราย
อืมอืม
ปลาส้มคือปลาอะไร
มันเป็น
ปลาสวาย
ปลาจีนครับ สบายจะถูกกว่านี้
อ่ะ
ปลาส้มปลาจีน
มันเหมือนกันนะ
อืม
มันเหมือนกัน
มันจะอร่อยกว่านะป้าบ้านชิมไปแล้วนะ
กินแล้ว
แล้วเค็มมันอร่อยกว่า
แต่มัน เหมือนปลาสวาย
มันตู้เย็นเขาก็ลืมลืมดูไม่ทันเอ้าปลานี่ยังเหลืออยู่เนาะ
ผมก็นึกว่ามันจะเปรี้ยวมากแต่ก็ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่
ไม่เปรี้ยวเนาะ
อร่อยเนาะ
แล้วแต่คนชอบนะบางคนเขาก็เปรี้ยว
เอาพริกโหลดนะ กัดเลยประดาม
พอดีเลยนะคะเนี่ยกัดพริกเข้าไป
อืม
อืม
พริกโดด
อืม
ครับ
เอ็มแล้วเหรอ
ไข่ไม่อร่อยอิ่มเลย
มามามา
มันเป็นแบบไหน ร้อยมา
โหชาวบ้าน ชาวบ้านสรศรีนะคะ ลงมือ แล้วนะคะ โอ้สุดยอดเลย
มันก็งามตะลอกครอบไปละทั้งกลางมันก็ดึงได้อยู่มันขึ้นบ่หลาย
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ลุยก่อนเลยนะ
สาจิตอาสาวันนี้แม่บ้านมาเป็นจิตอาสา
โอ้ยขอบคุณค่ะ เพิ่งกิน
ทำความสะอาดลานหลวงปู่
เพิ่งกินข้าวอิ่มวันนี้บรรยากาศก็ดีเนาะ วันนี้บรรยากาศก็ดี
อากาศเป็นใจวันนี้
แดดออกหน่อยๆฝนปล่อยๆบ่มีเสียมบ่คะเดี๋ยวไปหาเสียมมาให้เด้อ
ฝนปรอย
เดี๋ยว
ๆมาสีเช้า
ค่ะเดี๋ยวเอาเสียมมาให้ค่ะเสียมอยู่ทั้งบ้านปูนล่ะ
ไม้กวาดนะเด้อค่ะ ไม้กวาดแข็ง
ไม้กวาดแข็งเนาะค่ะค่ะค่ะ
อันนี้มันร่อนแล้วมันเหี้ยน
นี่นะคะชาวบ้านช่วยกันนะคะคนละไม้คนละมือ บางคนก็มีเกี่ยวบางคนก็มีมีดนะคะ บางคนก็มีเสียมนะคะอุปกรณ์พร้อมเลยนะคะ
โอ้เอาตัดเลาะนี่บอก
ค่ะ เห็นภาพแบบนี้แล้ว อุ้ยดีใจมากเลยนะคะ เอฟ ซี
โอ้ยบ่เจ็บแล้วเนาะมันก็บ่คือที่แรกนั่นแหละ
เฮ้ยเขาก็รูปแต่ก้อนเฮ้ยนะรูปอันนี้
ใหม่ๆละอะไรก็ดี
นี่นะรูป
ถ้ารอบหนึ่งสองรอบสามรอบแล้วมันก็ มันกระยุกระยะกระย่านก็ยืดตัว
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะว่าเสี่ยวตั้งมาบ่คะ
ว่าจะเอาตั้งมาอยู่เลย ว่าจะเอาตั้งมาอยู่
เออเอาตั้งมาแล้วมานั่งไป
หนังรถป้าน้อย